สำหรับใครที่งบประมาณไม่เยอะนะครับ แล้วเห็นเฟรม Trinx Flybird ตัวใหม่แล้วถูกใจ มาจัดกันได้เลย trinx flybird 1.0 ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว trinx flybird 1.0 กันนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ 1.0 เนี่ยปกติแล้ว มันจะเป็นตัวถูกเนอะ 5,000 กว่าบาทนะครับตัวเนี้ยแพงขึ้นมาหน่อยแต่สิ่งที่มันแพงขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ อย่างแรกเราไปที่ล้อก่อน ล้อเนี่ยมันเป็นล้อ 20 นิ้ว 406 นะครับยางให้เป็น CST มา 20 1.5 นะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียม และสิ่งที่สำคัญของเฟรมตัวนี้คือมันเป็นเฟรมซ่อนสาย นี่มันจะไม่มีสายมาระเกะระกะเฟรมมันซ่อนสายอยู่ด้านนี้นะครับ และมันลบรอยเชื่อมให้อีกต่างหาก เฟรมลบรอยเชื่อมซ่อนสาย เดี๋ยวบอกราคาแล้วจะอึ้งตัวนี้แค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวเฟรมนะครับจุดล็อกเนี่ยเป็นจุดล็อก2ชั้นจะเหมือนกับตัว 2.0 เลยนะครับผมเราเปิดออกมาเรากางออกมาเดี๋ยวก่อนปกติต้องใช้2มือ ใช้2มือมันก็ง่ายกว่านะครับแต่ขาเข้าเนี่ยมันง่ายแล้วล่ะขาเข้ามันแค่กดเข้า นะครับ และ ตัวเฟรมมันเป็นเฟรมทรงใหม่ของ Trinx มาเรียบร้อยแล้วหลายๆคนจะชอบหางหลังของ Trinx เนอะตัวนี้มันจะดูแบบเหลี่ยมๆแล้วเฟรมเนี่ยมันจะเป็นเฟรมทรงสี่เหลี่ยมนะครับมันจะเป็นท่อเล็กๆทรงสี่เหลี่ยมผมว่าสวยงามเลยล่ะนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นเดี๋ยวดูที่คอก่อนแล้วกัน ตัวนี้มันมากับคอ2ชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมจุดพับก็แน่นนะครับพับง่ายปลอกแฮนด์มีที่พักมือมาเรียบร้อยนะครับมือเบรกเป็นดิสเบรกนะตัวนี้เป็นดิสเบรกสายนะครับผมเป็น shifter 8 speed นะครับของ LT Wool นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูที่จานนะครับจานจะเป็นจานชั้นเดียวนะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดจานชั้นเดียวเหลือๆแล้วถ้าเกิดใครมีงบประมาณในอนาคตเพิ่มเติมก็ค่อยมาเปลี่ยนอัพจานกันได้นะครับ ตัว ตีนผีก็ให้ LT Wool A3 มานะครับผมมี8 speed นะครับ หลักอานเป็นอลูมิเนียมของ Trinx นะครับ เบาะนิ่มนั่งสบาย นะครับ โดยรวมแล้วจริงๆแล้วสำหรับราคา 8,000 บาทเนี่ยผมว่ามันเกินคุ้มมากๆเลยนะ สำหรับเฟรมที่ซ่อนสายแล้วก็ลบรอยเชื่อมอีกต่างหาก ผมว่ามันน่าจะหายากพอสมควรในตลาดนี้ถ้าคือเราเคยเห็นแบรนด์อื่นๆมาอะไรคุ้มแต่ว่ามันไม่ได้เฟรมลักษณะนี้เฟรมมันไม่ได้ซ่อนสายมันไม่ได้ลบรอยเชื่อม ผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันเปรียบเทียบได้1 ต่อ 1นะแต่ว่าตัวเนี้ยอย่างน้อยผมว่ามันจะตอบโจทย์หลายคนถ้าเกิดว่าชอบเฟรมลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าพับแล้วเป็นยังไง เวลาพับแล้วมันก็จะออกมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับจะไม่ได้แตกต่างกับ Trinx Flybird ตัว 2.0 มากนักนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแคบนะเอาวางอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรท้ายรถอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสบายเลยล่ะนะครับวางท้ายรถได้ง่ายใช้งานง่ายนะครับตัว Trinx Flybird ตัวนี้อยู่ที่ราคา 8,000 บาท 8,000 เท่านั้นถูกมากนะครับผมถูกมากๆราคาแค่ 8,000 บาทเท่านั้นแล้วก็ได้ ชุดขับ8 สปีดมาแล้วด้วยเฟรมซ่อนสายลบรอยเชื่อมแล้วด้วย ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยน่าจะหา เขาเรียกว่าอะไรนะ เฟรมลักษณะนี้ในราคาขนาดนี้น่าจะยากนะครับซ่อนสายลบรอยเชื่อมแล้วเป็นเฟรมตัวใหม่นะอย่างที่บอกว่าเฟรมตัวเนี้ยเป็นเฟรมตัวใหม่ของ Trinx Flybird นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบตัวนี้สนใจตัวนี้ติดต่อมาได้นะครับเฟรมตัวนี้ trinx flybird 1.0 เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4สีนะครับจะมีสี อะไรนะจะมีสีเทาน้ำเงินตัวที่รีวิวอยู่นะครับมีสีเทาฟ้านะครับมีสีดำแดงนะครับแล้วก็มีสีดำฟ้าแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อร้าน Bike Garden นะครับ 0897600299 หรือติดต่อมาทาง Line ID ก็ได้นะครับ Bike Garden BKK นะครับ Line ID Bike Garden BKK นะครับต้องมี BKK ด้วยนะครับ ร้านอยู่บางกรวยนะครับผมนนทบุรีถ้าเกิดสนใจก็แวะมาได้นะครับ สำหรับรีวิววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับตัว Trinx ตัวใหม่ trinx flybird 1.0 ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ